สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้เฉาหนัก ตำรวจโดนจวกยับ ชาวเน็ตแห่แชร์ภาพ ตำรวจรวบนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะคิดว่าเป็นผู้ประท้วง โดยเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี พ.ศ. 2564 โซเชียลมีเดียได้มีการแชร์ภาพชุดจากผู้ใช้เฟซบุ๊กคุณพีรพลบุญเกียรติ ช่างภาพอิสระ โดยหนึ่งในหลายภาพนั้นมีจำนวน 4 ภาพที่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายกำลังจับกุมชายคนหนึ่ง โดยผู้โพสต์เฟซบุ๊กได้บรรยายว่า กิจกรรมเขียนป้ายผ้ายาว 112 เมตร จัดโดยกลุ่มกาดปลดแอกที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบริเวณเกาะพญาไทครับ โดยกิจกรรมเริ่มประมาณเวลา 12 นาฬิกาแต่ดำเนินไปได้ไม่นานนักก็ต้องยุติ เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการเข้าจับกุมเสียก่อนครับ เหตุการณ์เกิดค่อนข้างไวครับ พอเจ้าหน้าที่ประกาศว่าทางกลุ่มที่มากิจกรรมฝ่าฝืนพรบต่างๆ จบปุ๊บก็วิ่งเข้ามาจับกุมเลย โดยสุดท้ายมีผู้ถูกจับกุมตรงนั้นจำนวน 2 คน แต่ที่ผมถ่ายได้มีอีกคนที่โดนจับครับ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ชัวร์ว่าเป็นประเทศอะไร แต่คาดว่าน่าจะเป็นคนจีน โดยเจ้าหน้าที่ล็อกและจับกดพื้น เพราะต้องสงสัยว่าเป็นผู้มาชุมนุมครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องปล่อยไป เพราะเจ้าตัวเอาพาสปอร์ตมายืนยัน เศร้าแทนนะครับ จูบพื้นฟรีไปหลายดอก เหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นหลายที่ครับ เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตภาพให้รับชมกันนะครับผม #ม็อบ 16 มกรา โดยเจ้าหน้าที่จับชายต้องสงสัยว่าเป็นผู้มาร่วมกิจกรรมกดลงพื้นครับ แต่ชายคนนี้ไม่ใช่คนไทยครับ เป็นชาวต่างชาติ พูดไทยไม่ได้ ตอนโดนล็อก แกพูดแต่ประโยคว่า I'm not Thai I'm not Thai ซ้ำๆไปมาครับ สุดท้าย แกไม่ใช่คนไทยจริงๆนะครับ เพราะโชว์พาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่ดู เลยถูกปล่อยไปครับ เศร้าแท้ จูบพื้นฟรีไปหลายทีเลย ผมไม่ทราบว่าเป็นคนประเทศอะไร เพราะต้องวิ่งไปถ่ายอีกมุมที่ชุลมุนครับ #ม็อบ 16 มกรา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แล้วอย่างนี้ใครเขาจะมาเที่ยวประเทศไทย ก็พวกคุณทำกับพลเมืองของเขาแบบนั้น ปล.ย้ำคำเดิม ต่อให้จับประชาชนเข้าซังเตเป็นหมื่นเป็นแสนคน มันก็ไม่ได้ทำให้ยศพวกคุณสูงกว่าหมาหรอกนะครับ จับบ่อนจับของผิดกฎหมายให้ขึงขังเหมือนจับม็อบซะบ้างนะ รับรองประเทศโคตรจะเรียบร้อย ไร้สิ่งผิดกฎหมายเลยแหละ นายสั่งต้องทำหมดครับ เชื่อฟังนาย เดี๋ยวโดนเด้งโดนย้าย กลัวถูกกลั่นแกล้งแม่ง ให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ยังต้องทำ สั่งไม่เป็นทอดๆ บอกตรงๆ โคตรจะอายเลยว่ะ ขยันแต่โง่ ผลที่ออกมาก็จะประมาณนี้แหละนะ พวกคุณอยู่กันหลายคนไม่มีใครจะเอะใจอะไรเลยเหรอวะ จะจับอย่างเดียวเลย อ้างแต่นายสั่ง แต่ตัวเองเป็นคนลงมือทำ โดยปกติมนุษย์ที่มีมันสมองก็ควรจะมีวิจารณญาณ แยกแยะได้เอง เดี๋ยวนี้ตำรวจไทยคิดเองเป็นด้วยหรือ นึกว่าทำตามแต่คำสั่งนายแต่ก็นะ คิดแต่ละอย่าง เอาความชิบหายเข้าประเทศทั้งนั้น ตำรวจต้องการกดดันทำม็อบประสาทแดก แต่ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าตำรวจจะประสาทแดกซะเอง เจออะไรก็ระแวงไปหมด เป็นการกระทำที่เกินเหตุจริงๆ สื่อต่างประเทศควรจะเอาไปประณาม เพราะตำรวจไม่ได้ใช้หลักสากลเลย ในการสลายการชุมนุมในครั้งนี้ ไอ้ที่เรียนกวดวิชาติวกันเป็นบ้าเพื่อให้สอบติดโรงเรียนตำรวจนี่มันไม่ได้ให้ความฉลาดขึ้นมาบ้างเลยหรือ องค์กรคุณมีปัญหา top form จริงๆนะ สร้างแต่ความอับอาย เก่งแต่เด็กและคนแก่ ถามคำคุณรู้สึกมีเกียรติหรอวะกับอาชีพนี้ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดคงไม่มีตำรวจประเทศไหนโง่ไปกว่าประเทศไทยแล้ว อายหมาเลยนะเนี่ย ก็บอกแล้วอาชีพที่ใช้สติปัญญาน้อยที่สุด งานนี้ถึงเวลาแล้ว ปลุกประชาชน ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง พวกเราไม่ได้แผ่วดั่งเขาลวง เพจใหม่ราษฎรประกาศเคลื่อนไหวเต็มรูปแบบ หลังกาดปลดแอกถูกอุ้ม จากกรณีที่กาดปลดแอกซึ่งรวมตัวกันทำกิจกรรมเขียนป้ายผ้า 112 เมตร ที่บริเวณ3ย่านมิตรทาวน์เมื่อวันที่ 16 มกราคมนั้น และมีเหตุเสียงดังคล้ายระเบิดจนมีผู้บาดเจ็บ ความเคลื่อนไหวของแกนนำคณะราษฎรต่อเรื่องนี้ นายพริชชีวารักษ์หรือเพนกวินได้ทวิตเตอร์แจ้งข่าว เมื่อเวลา 3 นาฬิการะบุว่ากาดราษฎรถูกจับเมื่อกลางดึกและติดต่อไม่ได้ ซึ่งโพสต์สุดท้ายที่ระบุคือช่วยด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นแกนนำคณะราษฎรและผู้ที่เกี่ยวข้องได้สื่อสารเป็นข้อความที่สรุปได้ว่ากาดคณะราษฎรที่หายตัวไปเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่อุ้มหายโดย คุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ระบุทางทวิตเตอร์ว่า กาดที่หายตัวไปมีเพื่อนบ้านเล่าว่าน้องทำกุญแจหายจากนั้นได้เดินไปหน้าปากซอยเพื่อขอให้วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่รู้จักกันช่วยก่อนหายตัวไปและไม่มีใครติดต่อได้โดยล่าสุดมีคนใช้มือถือน้อยส่งข้อความข่มขู่เพื่อนในกลุ่มอ้างว่าเป็นกอรมน ทำให้แนวร่วมคณะราษฎรได้นัดรวมตัวกันอีกครั้งที่หน้ากอรมนดุสิตเพื่อตามหาเพื่อนที่หายตัวไป ซึ่งล่าสุด เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าราษฎรที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ได้ออกประกาศเตรียมเคลื่อนไหวเต็มรูปแบบโดยการประกาศดังกล่าวมีสาระสำคัญว่า ราษฎรทั้งหลายพึงรู้ไว้เถิดว่าการเคลื่อนไหวไม่ได้แผ่วไม่ได้หายไปอย่างที่เขาหลอกลวงท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดครั้งใหม่ของโควิด -19 ทำให้การต่อสู้บนท้องถนนยังไม่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่แต่ราษฎรไม่อาจจะอยู่เฉยได้ในสถานการณ์ที่ประชาชนยังถูกคุกคามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมพวกไม่ลาออกการเคลื่อนไหวของเราจะยังคงดำเนินต่อไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ตอนนี้คนกลัวอดตายมากกว่ากลัวโควิดแล้วโควิดไม่เคยระบาดจากม็อบเพราะทุกคนป้องกันตัวเองและร่วมมือกันอย่างดี เที่ยวนี้อยากให้จัดแบบมีระบบและมีรูปแบบอย่าให้มันจับทางเราได้ครับสู้ๆไปด้วยกันตายไม่ว่าแต่อย่าเจ็บก็พอทหารตำรวจไม่กลัวโควิดยังตามจับเด็กๆตลอดสรุปว่าเขาไม่ยอมรับเงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปากท้องของประชาชนและทุกๆอย่างให้ดีขึ้นเลย สู้ๆอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่ที่คนรุ่นใหม่ รอบนี้คิดให้รอบคอบใช้สติกันมากๆให้ผิดพลาดน้อยที่สุดช่วยกันช่วยกันถ้าราษฎรยังยึดมั่นในหลักการเราจะเป็นเอกราชสามัคคีคือพลังสู้เพื่ออนาคตของลูกหลานของเรา รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายเราควรจะเดินไปพร้อมๆกันรอจังหวะอดทนอีกไม่นานเกินรอครับ สุดยอดมากๆครับร่วมสู้ต่อไปเพื่อชีวิตที่ดีกว่านี้ของทุกคนพวกเราจะไม่หยุดแค่นี้แน่ๆทุกวันนี้จะไม่มีอะไรทำกินแล้วถ้าไอ้ตู่ยังไม่ออกไป เป็นกำลังใจให้ราษฎรทุกท่านครับสู้ๆนะครับขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและแนวหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ